ที่เรื่องราวนี้กันค่ะ การตรวจเยี่ยมน้องทหารใหม่เนาะค่ะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกทหารใหม่ร.8 พัน.2 ค่ะ โรงแรมโคราชโฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นาย เนาะค่ะ ของผู้บังคับมาที่พันเอกวรวุฒิสำราญค่ะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ค่ะ ตรวจความพร้อมหน่วยฝึกทหารใหม่ เตรียมความพร้อมสำหรับน้องทหารใหม่พลัดที่ 1/67 ค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมรับฟังการบรรยายจากผู้ฝึก และก็ได้กรุณาสั่งการมอบแนวทางนโยบายกำหนดมาตรการควบคุมป้องกัน เพื่อบ่ให้เกิดการสูญเสียจากการฝึกเป็นอันขาด และก็ได้กรุณามอบงบประมาณบำรุงขวัญให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะ เพื่อเตรียมการรับทหารใหม่ที่กำลังสิเข้ามาประจำการ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 คือมื้ออื่นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
โดยพันโทสงบศิรินราชค่ะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 ก็ได้ให้การต้อนรับณหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ผลัดแรกของปีเนาะค่ะ 1 พฤษภาคมนี้มื้ออื่นนี่เนาะค่ะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เพิ่นก็ได้เยี่ยมชมสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติการในการรับทหารใหม่ เน้นย้ำค่ะ การปฏิบัติต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ส่วนด้านสวัสดิการ สิทธิต่างๆ หน่วยก็จะต้องชี้แจงให้น้องๆทหารใหม่นี่ได้ฮู้โดยละเอียดค่ะ ตลอดจนการดูแลคุณภาพชีวิตของน้องๆทหารใหม่ตลอดเวลาที่ฝึกอยู่ ช่วง 6 สัปดาห์แรกนี่เนาะค่ะ สนองตอบต่อนโยบายต่างๆของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น พร้อมกันนี้ค่ะ ก็ได้เน้นย้ำในการฝึกน้องทหารใหม่ทุกผลัดเนี่ย คือเรื่องลมแดดเพิ่นว่า
ค่ะ
มันฮ้อนเด้ค่ะ มื้ออื่นไปรายงานโตผลัดแรกนี่ฮ้อนบักคักเด้ถ้าเทื่อมีการเจ็บป่วยผู้ฝึกหรือว่าผู้ซอยผู้ฝึกนี่สิต้องทราบข้อมูลน้องทหารใหม่แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด ต้องฮู้ได้ว่าน้องทหารใหม่เนี่ยมีโรคประจำตัวอีหยังแน่หรือว่ามีความพร้อมส่ำใดนะคะ ในการที่สิออกแดดจ้าเพิ่นว่าซั่นเถาะและนอกจากนี้เพิ่นก็ยังให้ความใกล้ชิดสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างศรัทธาให้กับญาติทหารพร้อมเนาะค่ะ ลดความกังวลต่อญาติต่อพี่น้องว่า เพิ่นบอกว่าการฝึกทหารใหม่นี่อาจสิโหดบ่แม่นเนาะค่ะเฮาดูแลอย่างดีว่าซั่นเถาะท่านผู้บังคับการเพิ่นบอกเนาะค่ะให้มีความสบายใจได้หาเทื่อลูกหลานของเจ้านี่เข้ามาอยู่ในหน่วยทหารของเฮาเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ให้เปรียบเสมือนว่า ผู้ฝึกทุกนายเนี่ยคือหัวหน้าครอบครัวของทหารที่สิเข้ารับการฝึก เป็นหัวหน้าครอบครัวของทหารใหม่ทุกนาย ทหารใหม่ทุกนายเป็นลูกเป็นหลานของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เพิ่นสิต้องดูแลอย่างดีว่าซั่นค่ะเอาสำบายใจได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผลัดแรกพรุ่งนี้ค่ะ เพิ่นพาลังบ้านเพิ่นสู่ขวัญพร้อมเด้ค่ะ ผู้ใดติดทหารนี่ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีของครอบครัวเด้เนาะค่ะ
แม่น ค่ะ
นอกจากบรรยากาศของน้องๆทหารใหม่แล้ว